เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขอแนะนำหัวหน้าโครงการนะครับผม ท่านหัวหน้าคมเคยอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะรบกวนให้ท่านหัวหน้าได้ พบปะพูดคุยกับท่านผู้ปกครองและคณะครูอาจารย์และน้องๆก่อนครับ
ครับ นะครับขอ กล่าวต้อนรับนะฮะท่านผู้บริหารของเทศบาลตำบลท่าสายลวดนะครับ ท่านน้องๆนะฮะ เยาวชนจริงๆนะครับเยาวชนจริงๆน่าจะเป็นระดับอนุบาลนะฮะ3-5 ปีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับ ที่มากับน้องๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ วันนี้ทางโครงการพระราชดำริผาแดงเราเรียกย่อๆนะฮะโครงการพระราชดำริผาแดงเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกยินดีและก็มีโอกาสได้ รับใช้ในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ธรรมชาติเนาะให้กับน้องๆปลูกฝังน้องๆไว้ให้เขามาเห็นมาดูนะครับ เพราะว่า บ้านเรานะครับเป็นพื้นที่ป่าพื้นที่เขานะครับ ก็ต่อไปอนาคตก็คงจะอยู่แถวในแม่สอดนี่แหละตรงนี้นะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นโครงการพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เป็นโครงการที่เรารับต่อมาจากบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับ เมื่อเขายุติการทำเหมืองในปี 2560 นะครับก็ส่งมอบพื้นที่ คืนให้กรมป่าไม้เนื่องจากตรงนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ เราก็ต้องมาดำเนินการฟื้นฟูนะครับ ปรับปรุงนะครับ ให้มีสภาพ เป็นป่านะครับ ต่อไปในภายภาคหน้าและตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีภารกิจหลักๆก็คือ 1 ทำให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับฟื้นฟูบริเวณเหมืองนะครับ แล้วก็จัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและนันทนาการนะครับ ตอนนี้ของเราก็มี จุดที่น่าสนใจนะฮะในพื้นที่ที่พวกเรารู้คือน้ำตกผาแดงนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศเชิงนิเวศต่อไปนะครับก็นักเรียนก็มาศึกษาเรียนรู้ได้อันที่สองนะครับก็จะมี พระเจดีย์พระธาตุเหมืองผาแดงนะครับ ซึ่ง เป็น เจดีย์นะครับ ซึ่งบริษัทผาแดงนะครับเขาจัดสร้างขึ้นใหม่ทดแทนพระธาตุองค์เดิมที่อยู่ถูกอัญเชิญไว้ที่ บ้านค้าพิบาลนะครับและที่สำคัญนะฮะสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าท่านมีพระมหากรุณาธิคุณนะฮะให้จัดสร้างพระพุทธรูปพระ พุทธศรีนาคมุนีท่านพระราชทานนามให้ด้วยนะครับก็อยู่บริเวณในเจดีย์นะครับซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเราด้านบนนะครับเดี๋ยวน้องๆอาจจะได้เดี๋ยวทางผู้ปกครองก็ได้ไปกราบไหว้สักการะนะครับแล้วก็ไปชมทิวทัศน์ของเมืองแม่สอดนะครับบนยอดเขาสูงสุดนะครับประมาณ600กว่าเมตรนะครับตรงนี้ก็น้องๆอาจจะมีเวลาไม่เยอะนะครับก็อย่างน้อยก็ได้มาเห็นนะฮะสภาพพื้นที่ของเราเนาะโดยเฉพาะท่านผู้ปกครองนะครับก็จะ เราคนแม่สอดเราอยู่แม่สอดนะครับเราก็จะได้รู้ว่าต่อไปเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นแหล่งอะไรจะเป็นจุดที่น่าสนใจเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ของประเทศไทยด้วยนะครับเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับรวบรวมพันไม้ทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับเหมือน ที่เรามีคือไม้เมืองหนาวจากยุโรปจากอเมริกาอะไรต่างๆก็จะมารวมตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวชม VTR นะครับที่เป็นการต้อนรับแนะนำโครงการนะครับว่าความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ต่อไปเนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะโครงการเนี้ย ผาแดงเราเนี่ยนะฮะ จะเป็นอะไรต่อไปในอนาคตนะฮะอยากให้พวกเราได้รับทราบด้วยเนาะจะได้ประชาสัมพันธ์กันไปต่อๆน้องๆนะ อนุบาลเนี่ยนะฮะต่อไปอาจจะมาทำงานที่นี่นะฮะเป็นนักพฤกษศาสตร์เป็นนักวิจัยนักอะไรต่างก็มาทำงานในบริเวณของโครงการนี้นะครับก็ลองชมนะฮะชม VTR ก่อนแล้วกันนะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำรัสให้พิจารณาดำเนินการอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่บริเวณเหมืองเมื่อสิ้นสุดการทำเหมืองให้กลับสู่สภาพป่าตามธรรมชาติและเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งจะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่เหมืองอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติต่อไป โดยทรงรับโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับแนวทางการพัฒนาพื้นที่กิจกรรมเหมืองที่ผ่านการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้เป็นศูนย์การพัฒนาและแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติตามที่นายอาสาสารสินประธานกรรมการบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนได้กราบบังคมทูลเกี่ยวกับการดำเนินงานของเหมืองผาแดงซึ่งจะยุติการทำเหมืองในปีพุทธศักราช 2560 พร้อมทั้งขอพระราชทานอนุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเรือนรับรองที่ประทับและอาคารโดยรอบและแนวทางการพัฒนาพื้นที่กิจกรรมเหมืองที่ผ่านการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมแล้วให้เป็นศูนย์การพัฒนาและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ